กับข้าวเช้านี้ยั่วๆเลยจ้า เราจะเริ่มจากการที่เราจะตั้งกระทะให้เขาร้อนๆเลยนะคะ แล้วเติมน้ำลงไป เราจะทำการคั่วหอม กระเทียม แล้วก็มะเขือเทศ เพราะว่าเราจะไม่ติดเตาถ่านค่ะ วันนี้เรารีบ ก็จะเติมน้ำลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้เขาสุกเร็ว แล้วก็หย่อนมะเขือเทศลงไปเลยค่ะ พอน้ำเดือดเนี่ยเราเอาฝาหม้อครอบไว้ แล้วก็ต้มให้เขาจนกระทั่งน้ำเขาแห้งค่ะ พอน้ำแห้งเนี่ย สิ่งที่จะสุกก่อนคือมะเขือเทศค่ะ แล้วก็ตักมะเขือเทศออก แล้วเราจะคั่วหอมกับกระเทียมเนี่ยต่อ ให้แบบน้ำมันแห้งๆเลย แล้วสองอย่างนี้ก็จะสุกพอดีค่ะ ข้างๆเราก็จะมีการลวกผักรอค่ะ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีผักแล้วก็ลวกทำไปพร้อมกันเลยค่ะ เพื่อความรวดเร็ว พอหอมกับกระเทียมสุกแล้วเนี่ย เราจะทำการเทพริกป่น เคล็ดลับคือพริกป่นที่เราจะทำแจ่วเนี่ย จะต้องเป็นพริกที่คั่วใหม่นะคะ เขาจะหอมมาก แล้วก็เติมผงนัวลงไปค่ะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเติมนะคะ แล้วก็ตักหอมกับกระเทียมที่เราคั่วเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ลงไปตำ ตำให้ละเอียด เขาจะสุกละเอียดดีมากเลยค่ะ ถ้าเราทำแบบนี้ เพราะว่าการอบด้วยฝาหม้อความร้อนจะถึงมาก นี่ก็ใส่ปลาร้าเป็นตัวลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศ เราจะมีเติมน้ำปลาไปอีกนะคะ เพราะว่าน้ำปลาร้าใส่ลงไปแล้วเราใส่น้อยไป เราก็เติมน้ำปลาทีหลังได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะต้องเติมต้นหอมผักชีค่ะ สำคัญเลยสำหรับแจ่วปลาร้าเนี่ย ต้องเติมพวกนี้ลงไปค่ะ เขาจะหอมมาก นี่ค่ะ ใครชอบชิ้นเล็กชิ้นน้อย จัดการเลยค่ะ แล้วก็เคล้าๆให้เข้ากัน วันนี้เราก็จะเสิร์ฟพร้อมกับผักลวก ก็จะมีหน่อไม้ มีถั่ว แล้วก็ที่สำคัญสุดก็คือตั๊กแตน หน้าตาน่าทานไหมคะ นี่เลย ทานกับข้าวเหนียวอร่อยมากเลยค่ะ ตั๊กแตนกรอบมาก มาค่ะ ทานข้าวกันค่ะ